สวัสดีครับทุกท่านผม Slam Underz ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่โปรเจกต์ดาบพิฆาตอสูรกันต่อสำหรับวันนี้เรามาทำเรื่องเสาหลักกันดีกว่าและเราก็จะมาทำ main หลักของผมที่ผมชื่นชอบที่สุดเลยซึ่งก็ไม่ใช่ใครนะฮะนั่นก็คือโทมิโอกะกิยูนี่แหละและก็น่าจะบอกได้เลยว่า <laughs> เป็นตัวละครที่จะน่าจะมีความย้อนแย้งพอสมควรเลยคือผมชอบในความย้อนแย้งของพี่แกนะคือตามปกติแล้วเนี่ยทุกคนคงจะเข้าใจแบบอ่าเขาเรียกว่าคุณลักษณะอ่าของตัวละครประเภทพูดน้อยหน้านิ่งๆแล้วก็หล่อๆใช่ไหมเออคือแบบว่าอารมณ์ประมาณอ่าซาสึเกะเงี้ยคือแบบมันจะต้องออกมาแนวแบบมาดเท่ๆแน่นอนแต่ว่ามันไม่ใช่เว้ยสำหรับกิยูก็คืออ่าพูดน้อยหน้านิ่งๆแล้วก็โอเคแต่มันไม่เท่เลยมันคือมีมเดินได้ฮะมีแต่ความฮาโดยเฉพาะแบบฉากและบรรยากาศเนี่ยคือปล่อยออกมาแต่ละอย่างเนี่ยคือทำลายภาพลักษณ์เดิมๆของพวกแบบคนหล่อพูดน้อยไปอย่างหมดสิ้นเลยจุดนี้แหละฮะก็เลยทำให้ผมชอบกิยูมากๆดังนั้นวันนี้เราก็จะมาพูดถึงอดีตและก็ประวัติของเขากันสักหน่อยดีกว่านะฮะเขาเนี่ยเกิดวันที่แปดกุมภาพันธ์อายุยี่สิบเอ็ดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกโอ้โหถือว่าสูงมากอยู่เหมือนกันนะฮะหนักหกสิบเก้ากิโลแล้วก็เกิดที่โตเกียวตอนที่กิยูยังเป็นเด็กนะฮะพี่สาวของเขาก็คือซึทาโกะเนี่ยกำลังที่จะแต่งงานแต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่อสูรเนี่ยบุกเข้ามาฆ่าทุกคนก็เลยทำให้พี่สาวของกิยูเนี่ยต้องปกป้องกิยูไว้นะฮะแล้วก็ตายไปหลังจากนั้นก็เลยจับพลัดจับผลูไปเจอกับอุโรโกดาคิซากอนจินะฮะและกลายเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของเขาไปตอนอายุสิบสามปีที่นั่นนะฮะก็ยังมีเด็กคนอื่นๆที่ซากอนจิรับมาฝึกซ้อมอยู่ด้วยเช่นกันอ่ากิยูเนี่ยก็เรียกได้ว่าสนิทกับซาบิโตะเป็นอย่างมากเลยและนั่นน่าจะเป็นช่วงที่กิยูนะฮะยังทำสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสได้เหมือนกับคนปกตินะทั้งสองเนี่ยก็คือเข้ารับการคัดเลือกครั้งสุดท้ายที่ภูเขาดอกฟูจิเพื่อที่จะเป็นนักล่าอสูรด้วยกันโดยในรอบคัดเลือกนี้นะฮะโอ้โหกิยูเนี่ยโดนเล่นงานจนเละเป็นขี้เลยทำให้ซาบิโตะนะฮะต้องเข้ามาปกป้องแล้วก็ฝากกิยูให้คนอื่นๆนะซาบิโตะเนี่ยคือโอ้โหโหดมากเลยคือตัวคนเดียวเนี่ยลุยจัดการอสูรได้จนเกือบหมดแต่ก็พลาดไปเจอกับไออสูรมือนะฮะและดาบมันฟันไม่เข้าก็เลยต้องพ่ายแพ้แล้วก็ตายไปพอแบบกิยูตื่นขึ้นมาในรอบคัดเลือกนั้นมันก็จบลงแล้วสรุปก็คือทุกคนรอดหมดยกเว้นซาบิโตะนะฮะก็คือซาบิโตะเนี่ยช่วยทุกคนไว้หมดเลยนั่นก็เลยทำให้กิยูนะฮะโทษตัวเองว่าโอ้โห ตูเนี่ยฆ่าอสูรไม่ได้สักตัวแล้วยังอุตส่าห์รอดมามันไม่เหมาะจะเป็นเสาหลักแล้วล่ะแบบนี้แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นนะฮะกิยูเนี่ยก็คือฝึกฝนตัวเองอย่างหนักมากเพื่อที่จะขึ้นมาสู่ตำแหน่งเสาหลักและก็จัดได้ว่าเป็นเสาหลักรุ่นแรกๆในปัจจุบันเลยทีเดียวหลังจากที่ได้รับข่าวสารจากอีกาของเขาเองนะเพื่อให้ไปกำจัดอสูรที่ปรากฏตัวแถวแถวภูเขานะฮะก็คือบ้านพี่ทันนั่นแหละเขาจึงรีบรุดหน้าไป แต่ว่าเนื่องจากว่าไออีกาของกิยูมันแก่แล้วนะก็เลยทำให้บ่อยครั้งส่งข่าวช้าบ้างส่งข่าวผิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นสาเหตุที่ทำให้กิยูนะไปถึงล่าช้ากว่ากำหนดหนึ่งวันซึ่งพูดตามตรงว่าเองไปถึงช้าโชคดีแล้วถ้าไปตามกำหนดก็คือกิยูจะต้องไปเจอกับมูซันแล้วก็น่าจะเป็นศพไปด้วยแน่นอนกิยูนะฮะได้เจอกับพี่ทันและก็น้องเนโดยกิยูเนี่ยตอนแรกพยายามที่จะโฟกัสกำจัดน้องเนให้ได้แต่พอเห็นความมุ่งมั่นของพี่ทันแล้วก็น้องเนที่แม้ว่าจะเป็นอสูรแต่ก็พยายามที่จะปกป้องพี่ทันนะฮะกิยูก็เลยแนะนำให้พี่ทันเนี่ยไปหาซากอนจินะฮะเพื่อที่จะรับการสั่งสอนแล้วก็มาเป็นนักล่าอสูรด้วยกันระหว่างนั้นกิยูไปทำภารกิจที่ภูเขาหิมะทางตอนเหนือเพราะว่าได้รับข่าวว่ามีพวกพรานป่าถูกฆ่าตายพอกิยูไปถึงนะฮะกิยูได้เจอกับยาเอะลูกสาวพรานป่าที่โดนฆ่าตายซึ่งเจ้าหล่อนเนี่ยกำลังจะออกไปล้างแค้นพอดีเลยกิยูเลยพยายามจะถามไถ่เรื่องข้อมูลแต่เพราะว่าไอ้ skill การสื่อสารของกิยูเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหลุดโลกเกินไปหน่อยคือแบบแนะนำตัวว่าข้าคือนักล่าอสูร <laughs> คือแบบใครมันจะไปเข้าใจคือองค์กรของเองเนี่ยมันเป็นองค์กรลับเว้ยมันไม่ได้แบบใครๆเขาก็รู้จักกันใช่ไหมเออไม่มีใครเข้าใจฮะไอองค์กรบ้าบออะไรอย่างเงี้ยกิยูได้คิดในใจว่าสงสัยเราพูดไม่นอบน้อมพอเอาใหม่ละกันคราวนี้แบบก้มคำนับเลยแล้วพูดว่าข้าคือโทมิโอกะกิยูจากกลุ่มนักล่าอสูรโอ้โหคนยิ่งไม่เข้าใจเข้าไปใหญ่แล้วก็แบบจนพรานป่าคนนึงเนี่ยเขาจำขึ้นมาได้เว้ยว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันมีข่าวว่ามีครอบครัวขายถ่านเนี่ยถูกฆ่าตายเกือบยกครัวโดยมีคนนะฮะเห็นไอ้คนที่ใส่เสื้อผ้าคลุมแบบกิยูนี่แหละไปด้อมๆแถวๆนั้นด้วยนี่หว่า <laughs> ไอ้ครอบครัวขายถ่านที่ตายไปก็ครอบครัวพี่ทันนั่นแหละฮะโอ้โหแต่ไอ้คนฆ่ามันมูซันเว้ยไม่ใช่กิยูฮะนั่นก็เลยทำให้ทุกคนนะก็เลยจับกิยูมัดทันทีโชคดีที่ชิโนบุเนี่ยมาช่วยคลายความเข้าใจผิดให้หลังจากถามยาเอะแล้วนะฮะเธอก็บอกว่าไอ้สิ่งที่ฆ่าพวกพรานป่าทั้งหมดเนี่ยก็คือหมีไม่ใช่อสูรหรอกนะและเธอก็จะไปล่าหมีเพื่อล้างแค้นแต่ทำไมต้องไปตอนค่ำๆด้วยก็ไม่รู้ซึ่งจุดนี้ชิโนบุแล้วก็กิยูก็พอที่จะจับพิรุธได้นั่นก็เพราะว่าแท้ที่จริงแล้วคนที่ฆ่านายพรานทั้งหมดก็ไม่ใช่หมีนั่นแหละแต่เป็นพ่อของยาเอะที่กลายเป็นอสูรไปแล้วนั่นเองยาเอะนะฮะเข้าต่อสู้กับพ่อของเธอแต่มีหรือปืนธรรมดามันจะใช้กับอสูรได้โชคดีที่กิยูแล้วก็ชิโนบุเข้ามาช่วยไว้ได้ทันแล้วก็ฆ่าพ่อของยาเอะได้สำเร็จก่อนตายพ่อของยาเอะพูดว่าจงมีชีวิตอยู่ต่อไปทิ้งไว้ให้กิยูฝากบอกยาเอะต่อคือตอนแรกก็คือยาเอะเนี่ยจะยิงตัวตายตามแล้วนะแต่โชคดีเพราะว่าปืนมันขัดลำกล้องเนื่องจากว่าเลือดของพ่อเธอเนี่ยมันไปเลอะปืนก็เลยยิงไม่ออกหลังจากเสร็จงานกิยูกับชิโนบุจึงไปหาอะไรทานด้วยกันหลังจากนั้นชิโนบุกับกิยูก็ได้รับคำสั่งให้ไปช่วยพวกพ้องที่ภูเขานาตางูโมะเป็นที่ที่พวกพี่ทันกำลังสู้กับลุยอยู่พอดีเลยก็คือลำบากมากโชคดีที่กิยูแล้วก็ชิโนบุมาช่วยไว้ไม่งั้นคือตายยกตี้แม้ตอนแรกจะจำไม่ได้แต่พอมองชัดๆว่าคนที่ช่วยเหลือจากลุยเนี่ยก็คือทันจิโร่แล้วก็เนซึโกะนี่หว่า มันก็เลยทำให้กิยูถึงกับอึ้งไปเลย แต่ก็อึ้งได้ไม่นาน เพราะว่าชิโนบุเนี่ยหมายมั่นมากที่จะฆ่าเนซึโกะให้ได้ นั่นก็เลยทำให้กิยูนะฮะต้องเข้ามาปกป้องทั้งสองคนและบอกว่าให้หนีไปฮะ พร้อมกับจับชิโนบุไว้ให้แน่นเลยห้ามไปไหนนะ สร้างความไม่พอใจให้กับชิโนบุเป็นอย่างมาก พอบอกให้อธิบายเหตุผลกิยูก็ยิ่งเป็นคนอธิบายไม่เก่งเป็นทุนเดิมอยู่ละ เออกูจะเริ่มอธิบายจากจุดไหนดี เอางี้ละกัน เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะเล่าย้อนไปเมื่อสองปีก่อนเลย <laughs> สองปีก่อนตั้งแต่เจอพี่ทันเลยคือเริ่มตั้งแต่เริ่มแรก มันก็เลยทำให้ชิโนบุนะฮะยิ่งหงุดหงิดเลยใครมันจะไปไปมีเวลาฟังเรื่องยาวขนาดนั้นแบบสรุปก็ไม่ได้ ก็เลยกะที่จะใช้มีดเท้าเนี่ยแทงหน้ากิยูให้มันจบๆไปซะ แต่โชคดีมากที่อีกาบอกว่าให้จับทันจิโร่กับเนซึโกะกลับไปแบบเป็นๆนะฮะ ก็เลยทำให้เนซึโกะรอดไปได้ ในงานประชุมเสาหลักเนี่ยคือกิยูแล้วก็ซากอนจิเนี่ยเป็นพยานเลยว่าน้องเนเนี่ยไม่ได้กินคนมาสองปีแล้วนะ และหากน้องเนเนี่ยทำร้ายมนุษย์เนี่ยพวกเขายินดีเลยที่จะคว้านทองชดใช้ให้ เรียกได้ว่าทำให้พี่กิยูเนี่ยคือหล่อมาก หล่อจนพี่ทันจิโร่เนี่ยกลั้นน้ำตาแทบไม่อยู่เลยสำหรับในด้านนิสัยนะฮะกิยูเนี่ยเป็นคนพูดไม่เก่งเข้าสังคมไม่ได้อย่างรุนแรง หลายๆเหตุการณ์จากนิสัยนี้เองของเขานะฮะก็เลยทำให้เขาเนี่ยต้องเจอกับเรื่องราวที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นเช่นไม่อาจจะสื่อสารกับชิโนบุได้ว่าทำไมเขาถึงช่วยเนซึโกะก็คือจริงๆถ้าหากอธิบายให้เข้าใจได้เรื่องมันก็คงไม่ยุ่งขนาดนั้นฮะแถมยังจะเล่นเล่าไปตั้งแต่สองปีก่อนแบบละเอียดด้วยใครเขาจะไปทนฟังเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเพื่อนๆเสาหลักหลายคนนั่นหมั่นไส้แล้วก็รังเกียจแบบรุนแรงเวลาโดนชิโนบุพูดใส่ว่าทุกๆคนเขาเกลียดนะกิยูก็มักจะพูดให้กำลังใจตัวเองว่า เขาเนี่ยไม่ได้ถูกเกลียดสักหน่อย <laughs> เอาจริงๆพี่แกเจ็บปวดนะเวลาชิโนบุพูดแบบนั้นใส่คือแบบมีสตันอยู่หลายดอกเลยซึ่งเอาจริงๆแล้วกิยูไม่ได้อยากจะทำตัวเหินห่างนะแต่แค่แบบมันไม่รู้จะเข้าไปคุยกับทุกคนยังไงอ่ะแถมยังมีปมที่แบบดูถูกตัวเองว่าไม่คู่ควรจะเป็นเสาหลักแต่แรกแล้วด้วยไงแต่จริงๆแล้วพี่แกเนี่ยอยากจะญาติดีกับทุกคนนะฮะพอแบบได้ยินทันจิโร่พูดว่าซาเนมิเนี่ยชอบทานโอฮางิพี่แกก็เลยจะไปซื้อไอโอฮางิเนี่ยมาเก็บไว้เผื่อได้เจอกับซาเนมิเนี่ยก็จะได้เอาให้แล้วเราจะได้เป็นเพื่อนกันซึ่งถ้าหากว่าทำแบบนั้นจริงๆนะฮะผมว่าซาเนมิเนี่ยมีตันหน้าแน่นอนแต่ผมชอบรอยยิ้มแสนมั่นใจแล้วก็บริสุทธิ์ของพี่กิยูจริงๆพี่แกเนี่ยก็คือเรียกได้ว่าชอบเนซึโกะด้วยนะฮะเพราะว่าเป็นคนที่เย็บผ้าคลุมให้แล้วก็โอ้โหตอบแทนด้วยการส่งกิโมโนสวยๆเสื้อผ้าสไตล์ตะวันตกแล้วก็เครื่องประดับเม็ดนินจินดามาให้บ่อยๆเลยเล่นเอาเซนอิสึเนี่ยมองกิยูเป็นศัตรูในทันทีว่าจะมาแย่งเนซึโกะไปนอกจากนี้กิยูยังชอบเล่นการแก้ปริศนาหมากรุกมากๆของโปรดที่ชอบทานก็คือปลาแซลมอนต้มหัวไชเท้า ซึ่งผมขอบอกเลยว่านี่คือไอเทมต้องห้ามสำหรับกิยูเพราะว่าไอปลาแซลมอนต้มหัวไชเท้าเนี้ยเป็นของโปรดจนเกินไปขอย้ำนะฮะว่ามันจนเกินไปจริงๆเพราะว่าเมื่อไหร่ที่กิยูเห็นมันนะฮะเขาจะยิ้มออกมาได้แบบน่ารังเกียจมากจนแม้แต่ชิโนบุยังบอกเลยว่าเวลาทานเนี่ยอย่าหันมามองนะคือมันน่ารังเกียจเกินน่าเสียดายที่ไอใบหน้าในตำนานนั้นเราคงจะไม่มีวันได้เห็นเพราะว่าตอนแกทานหรือว่ายิ้มเนี่ยพี่แกหันหลังอยู่แต่ถ้าหากดูจากปฏิกิริยาคนรอบข้างที่ตกใจขนาดนั้นผมก็พอเดาได้เลยว่ารอยยิ้มนั่นมันต้องไม่ใช่รอยยิ้มแง่บวกแน่นอนสำหรับในด้านความสามารถกิยูเนี่ยจัดได้เลยว่าเป็นนักล่าอสูรที่เข้มแข็งมากๆแม้ว่าอาจจะไม่สามารถเทียบกับเกียวเมได้เลยแต่อย่างน้อยๆเนี่ยกิยูก็สามารถที่จะเข้าถึงการใช้ปานได้เพียงแต่ว่าก็ยังไม่เข้าถึงขั้นใช้โลกอนัตตาได้แบบทันจิโร่หรือว่าเข้าสู่โลกมองทะลุได้นะฮะนั่นก็เลยทำให้เราพอที่จะวัดฝีมือเขาได้แล้วว่าอาจจะยังไม่สามารถ หนึ่งหนึ่ง ชนะอาคาสะได้โดยที่ไม่พึ่งพี่ทันแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นนะฮะกิยูก็จัดได้ว่าเป็นเสาหลักคนหนึ่งที่มีฝีมือไม่น้อยเลยทีเดียวกระบวนท่าของกิยูก็คือปราณวาลีซึ่งมีทั้งหมด สิบเอ็ด กระบวนท่าดังนี้นะฮะ ได้แก่กระบวนท่าที่หนึ่งดาบผ่าวาลีซึ่งเป็นการฟันแนวขวางใส่ศัตรูกระบวนท่าที่สองกังหันน้ำเป็นการหมุนตัวฟันเหมือนกับกังหันกระบวนท่าที่สามกระแสน้ำไล่รำเป็นการแกว่งดาบไหลไปตามกระแสน้ำโจมตีจากหลายทิศกระบวนท่าที่สี่คลื่นน้ำเป็นการโจมตีแบบโหมกระหน่ำใส่ศัตรูเหมือนลูกคลื่นขนาดใหญ่กระบวนท่าที่ห้าหยาดฝนแห่งความเมตตาอันนี้จัดได้ว่าเป็นท่าที่เมตตาที่สุดแล้วเพราะว่าอสูรที่โดนฟันเข้าไปเนี่ยจะไม่รู้สึกเจ็บปวดเลยนะฮะแต่ว่าจะรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังอาบสายฝนอยู่กระบวนท่าที่หกกระแสน้ำวนเป็นการบิดตัวฟันจนกลายเป็นกระแสน้ำวนนะฮะแล้วก็เป็นท่าที่สามารถใช้ได้ดีถ้าหากว่าไม่มีที่หยั่งเท้ากระบวนท่าที่เจ็ดหยาดน้ำค้างสะท้อนผืนวารีเป็นท่าแทงที่ไวที่สุดในกระบวนท่าทั้งหมดกระบวนท่าที่แปดสายน้ำตกเป็นการฟันดาบลงมาอย่างรุนแรงเหมือนกับน้ำตกที่หลั่งไหลลงมาไม่ต่างจากแรงระเบิดกระบวนท่าที่เก้าละอองกระแสน้ำคลั่งเป็นการเคลื่อนไหวไปทั่วทิศทางอย่างรวดเร็วสามารถใช้ได้ดีในที่แคบๆกระบวนท่าที่สิบสายน้ำไร้จุดจบเป็นการเคลื่อนที่ดั่งมังกรยิ่งหมุนตัวเท่าไหร่พลังทำลายก็ยิ่งสูงขึ้นนะฮะมันก็เลยเป็นกระบวนท่าที่เหมาะมากถ้าหากว่าจะเปิดการโจมตีด้วยการวิ่งเข้าหาศัตรูจากระยะไกลเพื่อสะสมพลังก่อนกระบวนท่าที่สิบเอ็ดผิวน้ำสงบนิ่งอันนี้เป็นท่าที่กิยูคิดขึ้นมาเองนะฮะมนต์อสูรโลหิตที่เข้าใกล้กระบวนท่านี้เนี่ยจะโดนสลายไปจนหมดสิ้นเลยถือว่าเป็นกระบวนท่าตั้งรับที่แข็งแกร่งที่สุดของกิยูแต่ก็ไม่อาจปัดการจู่โจมของอาคาสะได้หมดนะฮะจุดเด่นของปราณวาลีก็คือผู้ที่ใช้เนี่ยจะต้องสงบนิ่งที่สุดเท่าที่จะสงบนิ่งได้แล้วก็ต้องจินตนาการว่าตัวเองเป็นดั่งเหมือนกับน้ำเพื่อที่จะเคลื่อนไหวได้ดั่งวารีที่ไหลผ่านซึ่งสไตล์นี้นะฮะเอาจริงๆเนี่ยมันมีแต่กิยูเท่านั้นแหละที่ใช้ได้แบบเต็มประสิทธิภาพ นอกจากนี้ปราณวาลีนะยังถือว่าเป็นหนึ่งในปราณที่อ่อนโยนมากๆเลยในปราณทั้งหมด อสูรจะตายไปโดยไม่เจ็บปวดเท่าไหร่ อสูรที่ตายไปส่วนใหญ่บอกว่ามันเจ็บก็จริงแหละ แต่รู้สึกสบายมากกว่าเจ็บ แต่ถ้าหากยิ่งเป็นท่าหยาดฝนแห่งความเมตตาเนี่ยก็คือจะยิ่งไม่เจ็บเลยแม้แต่น้อย ความคิดเห็นของผมที่มีต่อกิยูนะฮะ <laughs> จัดได้เลยว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่สำคัญมากของเรื่อง เพราะว่าถ้าหากลองเปลี่ยนเอากิยูเป็นคนอื่นไปช่วยพี่ทันนะฮะ เออลองเอาเสาหลักคนอื่นไปช่วยเนี่ย ผมบอกเลยว่าเนซึโกะโดนฆ่าแน่นอน และเส้นเรื่องนี่อาจจะเปลี่ยนไปแบบสิ้นเชิง นอกจากนี้กิยูนะฮะก็ยังเป็นคนที่ชี้นำให้พี่ทันจิโร่เนี่ยมาเป็นนักล่าอสูรด้วย แต่อาจารย์เคเนี่ยก็ดูเหมือนจะเอ็นดูกิยูมากเกินไปหน่อย คือถ้ามีจังหวะจะแกล้งได้คือแกล้งทันที คือมีมนี่ออกมาเต็มเลย และมันมีมีมหนึ่งที่ผมชอบมาก คือเฮียแกนี่บอกว่าจงดูซะ นี่คือพลังมิตรภาพ <laughs> มิตรภาพเฮียอะไรไม่มีใครยืนอยู่ได้เลย โอ้โห แล้วไอ้ภาพเนี้ยมันล้อนารูโตะฮะ ซึ่งแม่งตรงกันข้ามมาก ฉากนี้นารูโตะเนี่ยคือทุกคนแม่งยืนอยู่กับเป็นกองทัพผู้เพื่อนๆเนี่ย แต่กิยูแม่งไม่มีใครยืนอยู่ด้วยเลย อะไรมันจะแกงขนาดนั้น พี่แกแค่เข้าสังคมไม่เก่งแค่นั้นเอง อย่ามาบูลลี่บูบี้ได้ไหม ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับกิยูเสาหลักวาลีของเราในวันนี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปก็แล้วกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีฮะ